สวัสดีจ้า วันนี้มีรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำค่ะ MG สาม หนึ่งจุดห้า X ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ สองหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตร ตอนออกใหม่รุ่นนี้ขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ขายพิเศษสำหรับคุณเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อวันนี้ประหยัดจากรถใหม่ทันทีถึง สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท มาดูออปชันและสเปคกันบ้าง ว่ารุ่นนี้จะคุ้มค่าแค่ไหน เครื่องยนต์ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ DOHC VTC ECH กำลังสูงสุด ร้อยสิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบนาที แรงบิดสูงสุด ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบนาที เกียร์ออโตเมติก สี่ สปีด พร้อม manual mode ภายนอก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจน ไฟส่องสว่างกลางวัน L E D Daytime Running Light กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ ล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว สปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ต ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ภายใน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนัง จอแสดงผลอินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัส แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay เบาะผ้าสีทูโทน พวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำได้ ความปลอดภัย ระบบเบรก A B S E B D B A ระบบควบคุมการทรงตัว S C S ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี T C S ระบบแจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย ถุงลมนิรภัยสองตำแหน่ง คู่หน้า กล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะ ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลัง ราคาเบา แต่ได้ออปชั่นเกินราคา ดีไซน์สปอร์ตสดใสสะดุดตา ดีไซน์ภายนอกโดดเด่น สีสันฉูดฉาด เข้ากับไลฟ์สไตล์วัยรุ่นถึงวัยทำงาน ล้ออลลอย สิบหก นิ้วบวกสปอยเลอร์ท้ายดูสปอร์ตเต็มขั้น มีกล้องถอยบวกจอสัมผัส แปด นิ้ว ใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมันเหมาะกับใช้งานในเมือง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ขนาดพอเหมาะ กำลังดี ไม่กินน้ำมัน ค่าบำรุงรักษาถูก และศูนย์บริการเยอะขึ้น วัยทำงานที่เน้นความคุ้มค่า ผู้หญิงหรือครอบครัวเล็กที่ใช้ในเมือง สนใจทักด่วนๆจ้า จำนวนจำกัด